大家好สวัสดีนักเรียนม .สาม ที่น่ารักของเราซื้อทุกคนนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะเจอกันในรูปแบบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะจบกับบทที่ เจ็ด ชื่อบทว่า我去饭馆吃饭บทนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับคำศัพท์ในร้านค้า ร้านอาหาร ทุกคนจำได้ไหมคะคำว่า吃饭แปลว่ากินข้าวใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะไปอ่านเชิงสือหรือคำศัพท์ใหม่ของบทเรียนกันนะคะ ค่ะ ในบทที่ เจ็ด นะคะ จะมีคำศัพท์ใหม่ทั้งหมด แปด คำนะคะ第一个生词คำแรกนะคะฟ่านกวนฟ่านกวน คำที่สองนะคะช้างเตี้ยนช้างเตี้ยน คำที่สามนะคะตงชีตงชี คำที่สี่นะคะเฉียวเคอลี่เฉียวเคอลี่ คำที่ห้านะคะ หวาน หวาน คำที่หกนะคะเตี้ยนหนาวเตี้ยนหนาว คำที่เจ็ดนะคะ游戏机游戏机คำที่แปดนะคะเจียวชื่อเจียวชื่อ ค่ะ ในคำศัพท์คำที่หนึ่งนะคะ อ่านว่าฟ่านกวนฟ่านกวน แปลว่าร้านอาหารค่ะ คำนี้นะคะ ตัวอย่างเช่น我去饭馆吃饭我去饭馆吃饭แปลว่า ฉันไปกินข้าวที่ร้านอาหารค่ะ ค่ะ คำนี้นะคะ อ่านว่า商店商店แปลว่าร้านค้าค่ะ ตัวอย่างเช่น我去商店买东西我去商店买东西ค่ะ และในคำที่สามนะคะ อ่านว่าตงชีตงชีแปลว่าของหรือสิ่งของค่ะ คำนี้นะคะ ตัวอย่างเช่น我有很多东西我有很多东西แปลว่าฉันมีของหรือสิ่งของเยอะมากเลยค่ะ เป็นยังไงคะ ผ่านกันไปสามคำแล้ว สู้ๆนะคะทุกคน ค่ะ และคำที่สี่นะคะ อ่านว่าเฉียวเคอรี่เฉียวเคอรี่ แปลว่าช็อกโกแลตค่ะ ตัวอย่างเช่น我喜欢吃巧克力我喜欢吃巧克力ทุกคนคงชอบกินใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวไปเจอกับคำต่อไปนะคะ ค่ะ และในสไลด์นี้นะคะ เราซื้อก็ได้เอาคำที่ ห้า หก เจ็ด มารวมกันค่ะ คำแรกนะคะ อ่านว่าหวานค่ะ แปลว่าเล่นเที่ยว คำที่สองอ่านว่าเตี้ยนหนาวนะคะ แปลว่าคอมพิวเตอร์ค่ะ คำที่สามอ่านว่าเอียวซี่จีนะคะ แปลว่าเครื่องเล่นเกมค่ะ เมื่อเอาความพวกนี้มารวมกันนะคะ จะได้ตัวอย่างเช่น我喜欢玩电脑不喜欢玩游戏机ค่ะทุกคนค่ะ สำหรับสไลด์นี้ก็เป็นสไลด์สุดท้ายของเราแล้วนะคะ คำที่แปดนะคะ อ่านว่าเจียวชื่อ เจียวชื่อ แปลว่าห้องเรียนค่ะ ตัวอย่างเช่น我在教室读书我在教室读书แปลว่า ฉันอ่านหรือว่าเรียนหนังสืออยู่ที่ห้องเรียนค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับคำศัพท์ใหม่นะคะ ในบทที่เจ็ด ไม่ยากเลยใช่ไหมคะทุกคน ในสัปดาห์ถัดไปนะคะ เราจะเจอกันในรูปแบบออนไลน์แบบไหน เดี๋ยวเราซื้อนัดอีกทีนะคะทุกคน วันนี้สวัสดีใจเจียนค่ะ ใจเจียนนะคะ